เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล ก่อนอื่นนะครับ ต้องเรียนกับท่านประธานตามตรงว่า วันนี้เป็นวันพฤหัส ซึ่งเป็นวันที่ครม.นะครับทราบอยู่แล้วนะครับว่า จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และในวันนี้ก็จะเป็นวันที่จะต้องมีการตั้งกระทู้ถามสด ซึ่งตามข้อบังคับนะครับการประชุมข้อที่151นะครับ ซึ่งอยู่ใน หมวด 8 ในส่วนที่เป็นบททั่วไป ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่านายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีที่ถูกตั้งกระทู้ถามต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ถามนั้น ในเรื่องนั้นด้วยตนเอง เว้นแต่มีเหตุจำเป็นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเหตุจำเป็นก็ต้องมีการแจ้งเป็นหนังสือ ซึ่งผมได้รับเป็นหนังสือครับท่านประธานครับ โดยในหนังสือนะครับก็กำหนดได้พูดถึงสาระนะครับว่ามีเหตุจำเป็นคือ เดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้นะครับท่านประธานผมพอจะเข้าใจได้ ว่าท่านอาจจะมีภารกิจล่วงหน้า และอาจจะยังต้องปรับจูนกับการทำหน้าที่ในสภาเสียก่อน แต่ข้อบังคับการประชุมของเรา ก็ได้กำหนดต่อไปนะครับว่าการที่จะไม่มาตอบกระทู้เนี่ย ในท้ายที่สุดนะครับก็จะต้องบอกกับสมาชิกบอกกับสภา ว่าสุดท้ายจะมาตอบเมื่อใด ซึ่งในหนังสือที่ผมได้รับนะครับท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ได้ มีการเขียนลงไปในรายละเอียด ว่าตกลงแล้วกระทู้ที่ผมถามในเรื่องของตำรวจ ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาตอบคำถามนี้กระทู้นี้เมื่อไหร่ ผิดข้อบังคับข้อที่151อย่างชัดเจน นี่คือประเด็นที่หนึ่งครับที่ผมต้องการคำอธิบายคำตอบ ว่าเพราะเหตุใดหนังสือที่ผมได้รับถึงไม่มีการลงในรายละเอียดและผิดข้อบังคับการประชุมแบบนี้ ประการที่สองครับท่านประธานครับ ในเรื่องของตำรวจ เมื่อวานท่านมีการแต่งตั้ง ทั้งท่านนายกและกตร.นะครับแต่งตั้งผบ.ตร.ซึ่งเราไม่ทราบเหตุผลเลยครับ ว่าการแต่งตั้งดังกล่าวเนี่ย ในท้ายที่สุดท่านมีหลักเกณฑ์มีวิธีในการพิจารณาอะไร มีวิสัยทัศน์อะไร
อันนี้
มีเหตุผลอะไรอันนี้ผมไม่ได้ลงในคำถามนะครับท่านประธาน
อัน ครับก็ขอความในอย่างนี้ครับผมได้พูดแล้วอันนี้มันลงไปในคำถาม
อ๋อไม่บังอาจครับท่านประธาน
นะครับครับเอาเรื่องข้อบังคับครับ ในเรื่อง
ผมแค่จะบอกว่า
ในเรื่องคือ อันนี้ครับมันลึกในคำถามแล้ววันนี้ ผู้ที่จะถามยังไม่มาก็ รอคราวหน้า ถ้าหากว่าท่านไม่มาถ้าสมมุติว่าผู้ตอบไม่มาผมถือว่าได้ถามครั้งที่สองได้ถามครั้งที่สองแล้วผมจะอนุญาตให้ถามโดยไม่ต้องมีผู้ตอบครับแต่วันนี้ต้องขอไว้ก่อนว่า
ท่านประธานครับ ท่าน
ขอความกรุณาคุณรังสิมันต์นิดนึงมันจะได้สดคือถามปั๊บแล้วก็ผู้ตอบอยู่แต่ถ้าคราวหน้า
ครับ ครับท่านประธานครับ
เมื่อ <coughs> ได้ถามแล้ว ท่านนายกหรือรัฐมนตรีไม่มาผมจะอนุญาตให้ถามได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องสดแต่คราวนี้ต้องขออย่างที่ว่าเนี่ยท่านนายกก็ไปเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการจริงโดยมีกำหนดล่วงหน้าไม่ได้ ไม่ต้องการอะไร
ท่านประธานผมแค่จะพยายามอธิบาย
ยังไม่ต้องการได้มาตอบแต่ว่าถ้าพูดถึงข้อบังคับพูดเรื่องอื่นก็เชิญผมไม่อยากให้เป็นคำถามเพราะเดี๋ยวคราวหน้ามาถามซ้ำย้ำมันจะไม่สดครับ
ครับไม่เป็นคำถามแน่นอนครับท่านประธานครับผมแค่ต้องการจะชี้แจงว่า
เชิญครับ ครับเชิญครับ
ไอ้เรื่องที่ผมถามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันมีความจำเป็นเร่งด่วน และเนื่องจากเรื่องที่ผมถาม มันเป็นเรื่องตำรวจครับ ซึ่งโดยหลักการผมเข้าใจดีมันมีความยาก มันไม่มีกระทรวงอื่นดูแลเป็นการเฉพาะ แต่อย่างน้อยที่สุด สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเป็นประเด็นในสังคม ผมก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีพอคาดหมายได้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะถูกถามในที่ประชุม และก็น่าจะสามารถบรีฟหรือมอบหมาย ให้กับรัฐมนตรี บางท่าน อาจจะเป็นรัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ได้ครับ ให้มาตอบคำถามของผมก็ได้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้สบายใจ ให้เขาได้รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรตำรวจ องค์กรซึ่งมีตำรวจกว่า 200,000 คนและยังมีครอบครัวของเขารวมๆกันเนี่ยเป็นล้านคน แต่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบ แล้วก็ไม่บอกด้วยครับ ว่าตกลงแล้วจะมาตอบเมื่อไหร่ ผิดทั้งข้อบังคับ และสร้างความรู้สึก ต่อพี่น้องตำรวจและต่อสภาแห่งนี้ว่าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญ กับปัญหาของตำรวจเลย นี่ยังไม่นับว่าตอนที่นักข่าวถามท่านเรื่องสังคายนาตำรวจท่านเองก็ตอบในลักษณะที่ว่าจะไปสังคายนาทำไม เท่ากับท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมขอถามท่านประธานแล้วกันครับไม่ได้ถามในเนื้อหาสาระที่จะเตรียมมา
ครับ ถามผมไม่ได้ครับผม
แต่ผมถามเรื่องข้อบังคับครับท่านประธาน
ถ้าเรื่องข้อบังคับเชิญครับ
ครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ย ในข้อ151ที่มีการกำหนดนะครับ ให้นายกรัฐมนตรี ในการที่จะต้องระบุวัน หรือช่วงเวลาที่จะมาตอบคำถามเนี่ย ไม่ทราบว่าผมจะได้รับคำ ตอบนะครับในเรื่องนี้อย่างไรเรียนท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับจะได้สอบถามไปนะครับนะฮะ ก็ขอบคุณคุณ รังสิมันต์มากครับ ส่วนว่าจะแจ้งเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังได้รับจาก สำนักนายกว่าในคราวถัดไป ก็ดูคราวต่อไปกันแล้วครับ เชิญครับคุณประกรณ์วุฒิครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ ผมต้องขออนุญาตที่จะลุกขึ้นถามท่านประธานอีกครั้งจริงๆนะครับต่อคำถามของท่านรังสิมันต์โรมที่ได้ถามไปเมื่อสักครู่นะครับผมขอความชัดเจนในเรื่องการถามกระทู้สดนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือตามข้อบังคับข้อ151ที่ท่านรังสิมันต์โรมได้กล่าวไปนะครับผมต้องขอความกรุณาท่านประธานจริงๆว่าในครั้งต่อๆไปถ้าหากท่านรัฐมนตรีไม่สามารถมาตอบได้ด้วยตนเองต้องขอให้ระบุว่าจะมาตอบกระทู้นั้นได้เมื่อใดเพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับอย่างเคร่งครัดนะครับ ประการที่2นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานได้แจ้งว่า หากครั้งหน้าท่านรังสิมันต์โรม ถามกระทู้นี้อีกแล้วท่านรัฐมนตรีไม่มาก็จะอนุญาตให้ท่านรังสิมันต์โรมถามโดยไม่มีผู้ตอบ ทีนี้ข้อกังวลของผมมันเป็นแบบนี้ครับท่านประธาน หนึ่งสมัยประชุมเนี่ยเรามีเวลากันอยู่สักประมาณ 16-17 สัปดาห์ครับเว้นไปบางสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมีกระทู้สดที่เป็นโควต้าของฝ่ายค้านเนี่ยสักประมาณ30 ครั้งโดยประมาณนะครับ ถ้า ท่านรังสิมันต์โรม ถามอีกครั้งหนึ่งแล้วไม่มีผู้มาตอบและท่านประธานบอกว่าจะให้ถามโดยไม่มีผู้ตอบนั่นหมายความว่าจะให้กระทู้นั้นตกไป โดยไม่ได้ให้ใช้โควต้าฝ่ายค้านในอีกครั้งหรือไม่นะครับอันนี้มันกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีถ้าไม่อยากตอบท่านก็ไม่มา อีกกระทู้หนึ่งคนอื่นถามท่านไม่อยากตอบท่านก็ไม่มากลายเป็นว่าฝ่ายค้านแทนที่จะได้ถามสมัยประชุมแล้วประมาณ30กระทู้อาจจะเหลือแค่สักประมาณ20กระทู้ถ้าหากว่าคณะรัฐมนตรีใช้วิธีแบบนี้นะครับครั้งที่แล้วผมได้ให้สมาชิกหารือไปครั้งหนึ่งแล้วว่าถ้าหากว่าท่านรัฐมนตรีไม่มาตอบกระทู้สดในครั้งต่อไปควรจะต้องเพิ่มโควต้าให้กับทางฝ่ายค้านได้ถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ไปทับกับโควต้าของสัปดาห์ถัดไปผมต้องขอความยืนยันท่านประธานเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณ คุณประกรณ์วุฒิมากครับผมอยากจะเรียนว่า เจตนารมณ์ ของข้อบังคับ ในเรื่องกระทู้สดนั้นต้องการให้เป็นสด เมื่อถามมา รัฐบาลก็ต้องตอบไป โดยไม่ต้องไปลึกอะไรมากเพราะไม่ใช่กระทู้ถามทั่วไปเพราะเป็นการถามณตอนเช้าของวันที่จะถามอันนี้ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ก็ไม่อยากจะได้คำตอบว่า ทางรัฐบาลขอเลื่อน มันผิดเจตนารมณ์ ข้อบังคับเพราะฉะนั้นผมจะประสานและแจ้งไปทางรัฐบาลว่า ต้องขอความกรุณาจากรัฐบาลว่า ในช่วงกระทู้สดหรือกระทู้นั้น ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเหมือนคุณรังสิมันต์ได้บอกว่า วันพุธ โดยเฉพาะวันพฤหัสเป็นวันกระทู้ถามนั้นเป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีจะต้องมาตอบภารกิจอื่นถ้าไม่ใช่จำเป็นอย่างเช่นวันนี้เข้าใจได้ ว่าเป็นการเยือนเป็นทางการหรือเรื่องอื่นๆแต่โดยปกติท่านรัฐมนตรีก็ต้องมา ที่สภาเพราะสภานี่ก็ มาจากประชาชนเช่นเดียวกับรัฐบาล มีภารกิจที่กระทรวง ผมก็เคยปฏิบัติก็มอบให้ท่านอื่นได้แต่สภาคนอื่น ปลัดอธิบดีมาตอบไม่ได้เป็นหน้าที่ของ รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับท่านรัฐมนตรีต้องเป็นคนมาตอบต้องเป็นเข้าใจได้ต้องเข้าใจเจตนาด้วยทำไมจึงมีกระทู้สด เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน นะ เป็นเรื่องที่ สถานการณ์กำลังเกิดขึ้น ถ้าเลื่อนไปอย่างที่คุณประกรณ์วุฒิพูดมันก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนและไม่ใช่กระทู้สดอันนี้เดี๋ยวจะประสานทาง วิปรัฐบาลและทางรัฐบาลให้นะครับผมเข้าใจเราจะดำเนินการไปตามนี้แต่ถ้าหากว่า กระทู้เป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ยไม่มาอีกเนี่ย ผมก็จะปฏิบัติตาม ที่ประคุณวุฒิ ได้ชี้แจงมาก็ต้องให้สิทธิ์จะพยายามให้มากที่สุดครับคุณรังสิมันต์เชิญครับ
แค
สั้นๆนะฮะสั้นๆนะ
่ ขออนุญาตท่านประธานเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็เข้าใจอันดีนะครับ ผมแค่อยากจะได้ความชัดเจนว่า ความหมายของท่านประธานก็คือหลังจากนี้ ท่านประธานจะประสานไปที่นายกรัฐมนตรี เพื่อให้นายกรัฐมนตรีตอบกลับมาที่สภา ว่าพร้อมที่จะมาตอบเรื่องตำรวจซึ่งผมได้ตั้งกระทู้ถามสดในวันนี้เอาไว้เมื่อไหร่ถูกต้องใช่ไหมครับผมเข้าใจแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
อันนี้ ก็จะประสานไปแต่ ทางรัฐบาลจะมาตอบไม่ผมไม่ทราบได้แต่ข้อบังคับและเจตนารมณ์ผมได้ชี้แจงไว้แล้วนะครับในส่วนของผมนะฮะ
ครับ
ครับตอนนี้คุณธีรรัตน์ ยกมือครับผมเชิญสั้นๆครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะวิปรัฐบาลนะคะอย่างที่เราทราบแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะให้สภานั้นเป็นที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้วันนี้ฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะคณะรัฐมนตรีที่ได้มาตอบกระทู้ถามสดนะคะที่ได้ผ่านไปแล้วแล้วก็ยังมีในส่วนของที่ยังคงค้างอยู่อย่างที่ทางเพื่อนสมาชิกที่บอกว่ามีเรื่องของตำรวจที่เรารับทราบข่าวกันดีค่ะวันนี้เปิดทีวีช่องไหนเราก็จะเห็นว่า ข่าวมีแต่ออกในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการที่ตำรวจนะคะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการพนันออนไลน์ซึ่งตรงนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะรู้สึกถึงความกังวลแล้วก็อยากที่จะให้เกิดการแก้ไขโดยเร็วแล้วก็ยังมีในเรื่องของการแต่งตั้งตำรวจที่เมื่อวานนี้มีการประชุมเพิ่งเสร็จสิ้นไปและฉันก็มั่นใจว่าประชาชนยังมีคำถามตามมาที่อยากจะรู้ซึ่งตรงนี้ดิฉันได้ทราบจากทางข่าวสารที่มีผู้สื่อข่าวนะคะได้ไปสอบถามทางท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงทางตำรวจเองก็ตามแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วได้ข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็จะเป็นการดีมากๆนะคะถ้าหากว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีได้มาให้ความกระจ่างในคำถามแล้วก็คำตอบกับพี่น้องประชาชนแต่อย่างที่ทราบกันดีค่ะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่าวันนี้ท่านได้ประสานเข้ามาแล้วก็แจ้งให้ทราบแล้วว่าท่านติดภารกิจเร่งด่วนซึ่งแน่นอนค่ะว่า สภาเราบอกไว้แล้วว่าเราจะมีกระทู้ถามสดทุกวันพฤหัสตอนเช้าแล้วท่านจะต้อง มีการแบ่งเวลาแล้วก็จัดสรรเวลาให้มีการมาตอบคำถามในสภาด้วยแต่ถ้าหากว่าเป็นภารกิจที่ท่านพิจารณาแล้วว่า เร่งด่วนกว่าสิ่งที่จะต้องมาตอบในสภาดิฉันก็เห็นว่าเราควรที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านดิฉัน รับทราบในข้อกังวลใจนะคะในเรื่องของที่เราพูดคุยกันว่าแล้วเลื่อนไปแล้วจะมาตอบเมื่อไหร่ดิฉันเห็นด้วยค่ะว่าทางคณะรัฐมนตรีรวมถึงท่านนายกเองนั้นจะต้องมี การสั่งการมาว่าในคำถามนี้เนี่ยจะเข้ามาตอบในสภาเมื่อไหร่หรือจะส่งท่านใดมาเป็นผู้ที่ตอบคำถามแทนอันนี้อยากที่จะให้เราเองนั้นได้เข้าใจร่วมกันว่าสถานการณ์ในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะมันเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนในสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆที่ท่านไม่ได้มาตอบแต่ในสถานการณ์ในภายภาคหน้าถ้าหากการดำเนินการนั้นเป็นไปได้อย่างถูกต้องนะคะเราเองก็ยินดีพร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนทั้งทางฝ่ายค้านเองนะคะหรือว่าการประสานงานกับคณะรัฐมนตรีเองเพื่อที่จะทำให้การดำเนินการในสภาเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ราบรื่นที่สุดดิฉันเองในฐานะวิปรัฐบาลแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกคนนะคะรับทราบปัญหานี้แล้วก็จะนำไปดำเนินการให้ไม่มีปัญหาในครั้งต่อไปด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรื่อง เชิญท่านประกรณ์วุฒิเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับ ผมขอให้ข้อสรุปแบบนี้เลยครับท่านประธานอันดับแรกนะครับก็คือเหตุการณ์ในวันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้เองทางพวกเราพรรคก้าวไกลพรรคฝ่ายค้านเข้าใจดีครับว่าท่านติดภารกิจที่ต่างประเทศซึ่งก็ไม่ได้กล่าวโทษท่านแต่อย่างใดนะครับประเด็นต่อไปก็คือประเด็นสำคัญนะครับหนังสือที่ชี้แจงมาถึงท่านรังสิมันต์โรมวันนี้ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่าไม่ได้ระบุว่าจะมาตอบได้เมื่อใดดังนั้นผมคิดว่าผมหาทางออกให้แบบนี้เลยครับทุกครั้งผมขอให้ท่านประธาน กำชับนะครับกำชับทางรัฐบาลนะครับว่าหากไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้หนังสือชี้แจงต้องแจ้งว่าจะมาตอบได้วันไหนนะครับให้เป็นไปตามข้อบังคับข้อ 151 และผมสมมุตินะครับสมมุติว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีส่งหนังสือมาใหม่และบอกว่าสามารถตอบได้ในวันพฤหัสหน้า แปลว่าในวันพฤหัสหน้าโควต้ากระทู้สดของฝ่ายค้านจะต้องเป็นของท่านรังสิมันต์โรมและบวกอีก2กระทู้เพื่อไม่ให้สภาแห่งนี้เสียโอกาสในการสอบถามปัญหาต่างๆต่อท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีผมขอสรุปให้หากว่าเป็นไปตามนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายน่าจะเห็นพ้องต้องกันและก็ไม่เห็นแย้งแล้วก็เป็นโอกาสให้สภาแห่งนี้ได้ตรวจสอบรัฐมนตรีและก็รัฐบาลอย่างเต็มที่ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านประกรณ์วุฒิ คือ ในข้อบังคับเนี่ยครับกระทู้สดเนี่ย บรรจุได้ครั้งละ3กระทู้นะครับทีนี้เมื่อเช้าก็คุยกันละทีนี้ผมเห็นช่องโหว่นะครับก็ขออนุญาตท่าน คือถ้าเกิดว่าเราติดต่อท่านรัฐมนตรีให้ confirm ว่าจะให้มาตอบทุกกระทู้เนี่ยนะครับผมเกรงว่ามันเรื่องของ ความลับอันนี้ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ ท่าน ประธานวิปรัฐบาล นะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับที่ กระทู้สดเมื่อเราตัดสินใจได้ว่า กระทู้ที่1กระทู้ที่2กระทู้ที่3เมื่อได้ กระทู้มาแล้วเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่จะมาตอบนะครับขออนุญาต แจ้งต่อท่านประธานวิปรัฐบาล ให้ประสาน นะครับเจ้ากระทรวงหรือนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรีตอบไม่ได้ก็ขอให้มอบหมายนะครับรองนายกหรือรัฐมนตรีที่ท่านจะมอบหมายหรือกระทรวงต่างๆที่ทาง สมาชิกได้สอบถามนะครับถ้าเจ้ากระทรวงไม่ได้มาก็ให้รัฐมนตรีช่วยมานะครับ ก็ฝากท่านประธานว่าผมจะประสานกับท่านนะครับแล้วก็ต้องมีผู้มาตอบนะครับถ้างั้นก็ จะมีปัญหาแบบนี้ก็เสียโอกาสนะครับเรื่องที่กำลังร้อนแรงอยู่ก็ไม่มีโอกาสได้ซักถามนะครับ เชิญท่านประธานครับ
ท่าน ประธานที่เคารพผมอดิศรเพียงเกต บัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธาน วิปรัฐบาล ผมเข้าใจเรื่องการถามกระทู้สดนะครับ เมื่อครั้งที่ท่านกฤษคงเพชร ทำหน้าที่เป็นรองประธานสภา เดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตแล้ว ผมเป็นประธานกรรมาธิการร่างข้อบังคับ เป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดเดียวที่ไปดูงานถึงแคนาดาและอังกฤษเรื่องกระทู้สด ที่ประเทศที่เขาเจริญนั้น เขาให้1 ชั่วโมงเรื่องกระทู้สด ไม่มีกระทู้แช่ตู้เย็นแบบเรา ถามปั๊บวันนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ของเรา ผมเชื่อมั่นผมได้พูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอยากจะมาที่สภาแห่งนี้ครับ ผมจะรับปากแทนท่านก็คงไม่ได้แต่ท่านอยากจะให้ความสำคัญ ต่อการถามกระทู้สดทุกกรณีทั้งรัฐมนตรีทุกคนด้วยครับ เราจะประเมิน สมรรถภาพคุณภาพของรัฐมนตรีด้วย ถ้ารัฐมนตรีไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ จะสมควรอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่าก็พิจารณาตัวเองไป ผมรับปากกับทางฝ่ายค้านครับผมจะพยายาม ทำหน้าที่ประสานงานกับ รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ให้เห็นสภาอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นที่ควบคุมตรวจสอบ ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านฝ่ายพวกผมก็อยากจะถามเหมือนกัน จึงขออนุญาตแต่คราวนี้ท่านไปที่ประเทศกัมพูชาเป็นภารกิจที่ เราควรจะให้ความเคารพนะครับในการทำหน้าที่ จึงขอรับปากท่านประธานว่า ทางวิปฝ่ายรัฐบาลทุกท่านจะพยายามประสานไปทางรัฐมนตรีทุกท่านเกี่ยวกับการตอบกระทู้ไม่ว่ากระทู้สดกระทู้ทั่วไปและกระทู้ถามแยกด้วยนะครับของเรามีกระทู้ถามแยกด้วย จึงขอเรียนเป็นเบื้องต้นครับท่านประธานครับ
ครับก็ เรียนท่านประกรณ์วุฒินะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะนะครับการประสานงานก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับครั้งต่อไปผมยึดท่านประธานวิปรัฐบาลเป็นตัวประกันนะครับที่จะ ดำเนินการให้มา ตอบกระทู้ให้ครบนะครับ แล้วก็ท่านรังสิมันต์ครับ เดี๋ยวถ้ามีการเสนอเรื่องตำรวจเข้ามานะครับให้ท่าน อีก1เท่าตัวคือ15นาทีนะครับเต็มที่เลยนะครับ ครับ